สวัสดีครับ ผมธีรสันชุมจันทร์จากบริษัท SMC Group นะครับ วันนี้ผมมีกล้อง สอง ล้านมานำเสนอนะครับ เป็นกล้องที่ที่ว่ากันว่าขายดีที่สุดและฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับ เป็นกล้อง สอง ล้าน มีชื่อรุ่นว่า ที ซี ซี สามสอง คิว เอ มาเรามาดูวัสดุของตัวกล้องกันนะครับ ในส่วนของสีสีดำตรงนี้นะครับ ตรงด้านหน้านี่ฮะจะเป็นเป็นเหล็กนะครับ ในส่วนของตัวขาวๆตรงนี้จะเป็นพลาสติก แล้วก็ส่วนด้านท้ายนี้ก็จะเป็นพลาสติกเช่นกันครับ ในส่วนของตัวสเปคนะครับ มีความคมชัดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ มีระยะ ไอ อาร์ อยู่ที่ สามสิบ เมตร สามารถปรับปรับโหมดได้กลางวันกลางคืนนะครับ จึงเหมาะมากสำหรับใช้ในบ้านในครัวเรือนนะครับ ส่วนตัวภาพแบบถือว่าดีเลยทีเดียวครับ ในเรื่องของความคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ในส่วนตัวผมคิดว่าในภาพตอนคืนอาจจะแอบมีน้อยอยู่นิดเดียว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ส่วนภาพในตอนเช้าทำได้ดีเลยทีเดียวครับ ถือว่าชัดมาก จึงเป็นกล้องที่ขายดีที่สุดในกลุ่มกล้อง สอง ล้านครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอจะเป็นองค์ประกอบในการเลือกซื้อและตัดสินใจได้ไหมครับ หากท่านสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อในเว็บไซต์ของทางบริษัทตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ